สวัสดีพี่น้องญาติมิตรทั้งหลาย พบกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีมนุษย์โลก สวัสดีชาวโลก สวัสดีชาว ชาวอะไรอะ Cambodia and Burma and Laos <laughs> the China สวัสดีหมดอะ รู้สึกว่าประเทศเราจะเป็นสหประชาชาติไปเรียบร้อยนะครับ ทุกประเทศก็มีคนต่างชาติอยู่ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างชาติท่านก็เคารพคนไทยหน่อยนะครับ ให้เกียรติคนไทยหน่อยครับ จะทำอะไรอ่ะ จะร่ำจะรวยกันนะเกรงใจคนไทยบ้างครับ <laughs> คือร่ำรวยเป็นเจ้าของกิจการกิจการกันเยอะแยะแล้วครับ ค่าแรงก็ได้กว่ามากกว่าคนไทยด้วยครับ สงสารคนไทยหน่อยครับ เกรงใจคนไทยหน่อยครับ คนไทยยังต้องสู้ สู้ชีวิต เจอชีวิตสู้กลับไปไม่เป็นเลย อุ้ย อ่ะ วันนี้เปิดไพ่ ดูสถานการณ์นะครับ ของคนที่เกิด วันพฤหัส ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ อ่ะ ชมกันครับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงกลางแน่ เก้า ตรงริมแน่ สิบ อ่ะ มาชมกันครับผมใบแรก ขึ้นมาเป็นคิงไม้เท้านะครับ คิงไม้เท้าคือ ท่านผู้ มากมายไปด้วยความรู้ มากมายไปด้วยบารมี มากมายไปด้วย เพื่อนฝูงญาติมิตรนะครับ คิงไม้เท้าเป็นบุคคลที่เข้ากับคนได้แทบทุกระดับชั้นนะครับ เรียกว่า คนสูบซ่วมเก็บขยะยันนายกยันนู่นน่ะได้หมดนะครับ แต่ขึ้นในสถานการณ์นะครับ คิงไม้เท้าแปลว่าคุณมีความเบื่อเบื่ออยากอยากอะไรบางอย่างกับเรื่องงาน ถ้าด้านดีคืออ่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าด้าน ดีน้อยกว่า <laughs> ไม่มีไม่ดี ดีน้อยกว่าก็คือ เพิ่มงานให้กู แต่เงินไม่เพิ่มให้ อ๋อ สเตนครับ เหนื่อยหน่อยนะครับ ก็ ธรรมดาครับ เป้าหมายยิ่งใหญ่ความเหนื่อยยิ่งเยอะ ยิ่งเหนื่อยยิ่งใช่ยิ่งเหนื่อยยิ่งถูกทางรักตัวเองกันหน่อยนะครับ โอ้ยสิบเหรียญมาครับหกเหรียญก็มาครับ นี่คือไพ่พระครับไพ่พระ ไพ่สังฆราช หกดาบครับผม ควีนดาบครับอ้าวเมื่อวานได้เดทวันนี้ได้แหง มาทำไมอ่ะมีใครเขาอยากเจอซะที่ไหนอ่ะ ฮะมาทำไมมาทำไม อ่ะนะครับ ดูโดยภาพรวมก็มีไพ่พระไพ่ Strength แล้วก็ไพ่ The Hangman เนี่ยเป็นไพ่ใหญ่นะครับ Hangman เนี่ย ถ้าคนดูมานานๆจะรู้ว่าไพ่ Hangman นะร้ายกว่าไพ่ Death เยอะมากนะครับไพ่ Hangman คือการสูญเสียนะครับ เหมือนแบบอ่ะเนี่ย Hangman เนี่ย เขามีรักศัพท์เขามีความหมายมาว่าเขาต้องห้อยหัวอย่างเงี้ย แล้วก็กรีดข้อมือข้อเท้าสังเวยด้วยเลือด ห้อยอย่างเงี้ยเป็นเวลาสิบวันนะครับแล้วเขาจะได้ชีวิตอมตะ สุดท้ายเขาก็ทนไม่ได้ในวันที่เก้า เกือบตายครับ <laughs> มันเป็นปริศนาเชิงเล่าเรื่องบอกให้รู้ว่ามันจะมีการสูญเสียอะไรบางอย่างมันต้องต้องแลกอะไรบางอย่างเพื่อจะให้ได้บางอย่างมา ถ้าการแลกเปลี่ยนนั้นมันเป็นอะไรที่ โคตรจะแบบไม่ใช่ตัวตนโคตรอึดอัดโคตรแบบ นั่นแหละยิ่งใช่ครับ แต่มีไพ่พระอยู่นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูคอยคุ้มครองอยู่อยู่ที่ท่านศรัทธาหรือเปล่าแค่นั้นนะครับศรัทธาต่อตัวเองศรัทธาต่อ ครูบาอาจารย์คนที่เคารพบูชาเนี่ย เราศรัทธาหรือเปล่านะครับมันก็อยู่ที่ตรงนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้ครับถ้าท่านอยู่ในศีลธรรมนะครับ อยู่ในความเชื่อนะครับผิดคือผิดถูกคือถูกนะครับ Strength เนี่ยมีความอึดความแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวลำบากครับคนที่เป็น Strength เนี่ยไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะครับ อืม ดูโดยภาพรวม อย่างแรกอ่ะไพ่ Hangman เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เก้าตำแหน่งที่เก้าความหมายในตำแหน่งคือ สิ่งที่มันอยู่ลึกๆในใจของคุณคุณคิดอะไรอยู่ แน่นอนครับมันเป็นอะไรที่ต้องแลก แลกด้วยเลือดและน้ำตา อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับบางทีบางทีคุณจะได้รับข่าวสารจากคนที่อยู่ไกลๆอ่ะเขาอาจจะเจ็บป่วยหนักเขาไม่สบายหนักหรือว่าเขามีมีเหตุมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้นะครับเบาที่สุดก็คือสูญเสียของรักนะครับ แบบ แหวนราคา สามสี่หมื่นห้าหกหมื่นเจ็ดแปดหมื่น หลุดจากนิ้วกำลังอาบน้ำปุ๊บตุ้ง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 แล้วก็ลงชักโครกพอดี <laughs> ถ้าจะลงไปงมมะล่ะเออนั่นแหละ ความสูญเสียมันต้องถึงขนาดที่ว่าใจแป้วทุกครั้งที่ได้ ที่ได้รู้สึกว่า คิดทีไรแล้วอือนั่นแหละครับ อันนี้คือด้านร้าย แต่ดูกับผมแล้วว่าความร้ายมันจะลดลงเยอะครับเพราะผมไม่ยอมให้มันร้ายมากกว่านี้ครับ <laughs> ซึ่งผมบอกแล้วนะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองบางทีอ่ะบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับการสูญเสียเลยด้วยซ้ำบางทีมันแค่ เนี่ยสเตนเนี่ย นั่นคืออะไรครับคือคุณต้องเสียความเป็นตัวตนของคุณอ่ะ เพื่อจะไป สู่อันใหม่สิ่งใหม่เรื่องใหม่ สถานที่ใหม่อะไรก็ได้นะครับหรือเรื่องงานขึ้นมาก่อนเนี่ยอ่ะ ไองานที่เขาอาจจะย้ายคุณหรือว่า บังคับให้คุณไปทำเนี่ยไอ้ก้าวไม้เท้าเนี่ยขึ้นตำแหน่งเดิมเมื่อวานเมื่อวานก็ได้ก้าวไม้เท้าเป็นแบบสรุปเนี่ยมันขึ้นด้วยงานแล้วปิดด้วยงานก็เรื่องงานเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญแล้วล่ะครับทีเนี้ยอ่ะได้เงินเยอะนะอ่ะได้เงินเยอะนะครับได้เงินขึ้นคุณจะไปไหมล่ะถ้าคุณไปอ่ะ คุณต้องเปลี่ยนทุกอย่างนี่เหมือนปรับตัวใหม่แบบ อ่าเหมือนแบบว่า อยู่อยู่อยู่ อยู่นู่นเลยอุบลเลยอ่ะอืมแล้วก็ไปทำงานอยู่ สงขลายะลาอะไรแบบเนี้ยโอ้ยอย่างไกลแต่มันไม่มีไพ่เดินทางที่ชัดเจนอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นอะไรที่ คุณต้องเปลี่ยนตัวตนของคุณเลยคุณต้องเริ่มต้นใหม่เลยอะไรที่มันไม่คุ้นอะไรที่แม่งมันฝืนอะไรที่มันยากลำบากมากกับความรู้สึกอันนั้นแหละครับใช่นะครับผมก็ขอให้เป็นเรื่องงานเพราะว่ามันเบาสุดแล้วในการที่คุณจะต้องสูญเสียคุณจะต้อง จิตตกคุณจะต้องปรับตัวใช้เวลานานมากทุกอย่างครับทุกอย่างก็ปรับตัวถ้ามีของเสียของหาย ของแตกของพังที่คุณรักของพังมันแล้วมันต้องซ่อมหลังคารั่วบ้าน ทุกอย่างมันก็คือการสูญเสียหมดแหละครับแต่ทีเนี้ย ที่เหมือนกันก็คือคุณต้องปรับตัวถูกไหมครับคุณต้องปรับตัวอย่างผมเนี่ยอ่ะ นาฬิกาผมก็หล่นหายตอนวันฝนตก ผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็ตัดใจไปเพราะว่า คิดไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ผมได้อะไรคากลับคืนมา ซึ่งหนึ่งในนั้นในสัปดาห์นั้นที่ผมดูมันก็คือตรงกับวันที่ผมเกิดด้วย ครับยังไม่พอครับยังมีอย่างอื่นหายครับยังมี ตังหายโดนไถ่ตังมีรถเสียรถพังต้องซ่อมต้อง ก็แค่ทำตัวทำตัวปรับตัวปรับใจแค่นั้นไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวเราครับจิตเรานะครับ เราต้องยอมรับว่าเราต้องเจอทุกรสชาติอยู่แล้วครับชีวิตไม่มีใครดีที่สุดแล้วก็แย่ที่สุด ตลอดไปหรอกครับมันแค่ผ่านมาเพื่อจะผ่านไปครับทุกอย่างมันหมุนวนผ่านมาเพื่อจะผ่านไปจนกว่าเราจะสิ้นอายุขัยหรือจบชีวิตจากโลกนี้ก็คือจบ นะครับ เพราะฉะนั้นมีไพ่พระขึ้นผมก็แนะนำให้ท่านไปทำบุญถวายสังฆทาน หรือช่วยผู้ ที่เขาด้อยโอกาสอ่ะ แนะนำผมจะแนะนำให้คุณช่วยคนมากกว่า คนหรือสัตว์เนี่ย คน หรือสัตว์พิการสัตว์กำพร้าอะไรพวกเนี้ยที่มันถูกเร่ร่อนที่มันถูกทอดทิ้ง พวกนั้นนะได้อานิสงส์เยอะมาก เพราะว่า ทำกับวัดอ่ะ ผมไม่ได้ว่าไม่ไม่ให้ทำมันมันควรต้องทำอยู่แล้วครับทำบุญทำทานกับวัดเติมน้ำมันตะเกียงหยอดค่าฟงค่าไฟแหละก็ทำนะครับ แต่อานิสงส์มันไม่เกิดขึ้นไวเหมือนการที่ คุณไปเจอคนขาขาดนั่งขอทานอยู่กลางแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยคุณซื้อน้ำ เย็นๆขนมหวานๆเย็นๆกับข้าวอร่อยๆไปครับขนม น่ากิน ให้เขาเนี่ย แถมเงินอีกสักยี่สิบหรือร้อยหนึ่งเลยก็ได้ คุณเห็นภาพไหมครับว่าเขาจะมีความสุขขนาดไหน อ่าถูกไหมครับเนี่ยครับอานิสงส์มันจะเกิดขึ้นทันทีเพราะว่าคุณสุขใจในทันทีแล้วเขาก็สุขใจแล้วเขาก็จะอวยพรกลับให้คุณทันทีเห็นไหมครับเนี่ยครับ เพราะนั้นเน้นให้ทานสร้างทานสร้างบารมี การสร้างทานสร้างบารมีมันจะเป็นอะไรที่เหมือนมาคอยเกื้อหนุนเวลาเราจะตกเราจะแย่มันก็จะบรรเทาให้น้อยลงนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับอ่ามาดูเรื่องงานเรื่องงานอาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเบื่อนี่ก็เบื่อนี่ก็เบื่อที่ทำ ทำจนชินทำจนชำนาญไปแล้วว่าทำจนแบบตาทำได้แล้วอ่ะ คือเก่งมากอ่ะ เก่งไม่ได้แปลว่าจะชอบนะเก่ง <laughs> บางทีการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอ่ะ เหมือนถ้าศิลปินดังสักคนหนึ่งอ่ะ ดังขึ้นมามึงซวยอ่ะ <laughs> ซวยไม่ใช่ว่าดีนะมึงซวยอ่ะ เพลงเสือกดังไง ก็ต้องร้องเพลงนั้นอ่ะไม่น้อยกว่าปีครึ่งหรือสองปีอ่ะเพราะมันยังฮิต <laughs> ก็ต้องไปร้อง เพลงเดิม ใส่ชุดคล้ายๆเดิมแล้วก็เต้นท่าเดิมๆพูดเดิมๆเบื่อไหมล่ะแต่มันคือการแลกมาด้วยการเงินเอาไหมล่ะเออ การเงินมันทำให้ครอบครัวคุณมีความสุขมากขึ้นนะหกเหรียญเนี่ยก็คือการแบ่งทำบุญทำทานอะไรบ้างอย่างที่ผมบอกอะแนะนำนะครับ คนอนาถาเนี่ยนั่นแหละใช่เลย เปิดไปเลยปัก จบจบเชื่อกูดิเออ ไอ้ แกงตาหวานเลย <laughs> อ่ะต่อมาเรื่องของการเงินน่ะห้าเหรียญเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สิบเหรียญสี่เหรียญหกเหรียญ นะครับสี่เหรียญคือการเก็บเงินการใช้เงินให้รู้คุณค่าหกเหรียญคือแบ่งทำบุญทำทานบ้างหรือถ้าการเงินมันจะรั่วไหลก็ให้มันรั่วไหลไปในทางที่ได้บุญได้ทานได้บารมีนะครับแต่การซื้อของสนองความต้องการของตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับทำได้ทั้งสเตนทั้งควีนดาบเนี่ยคือความ คุณจะไม่ได้อะไรง่ายๆจะง่ายจะยากมันก็อยู่ว่าวิธีคิดของคุณครับไม่ได้อยู่ที่อย่างอื่น บุคคลอื่นหรือปัจจัยอื่นเป็นแค่ส่วนประกอบแต่การตัดสินใจหรือการ อ่า เรียกว่าอะไร รู้เท่าทัน รู้เท่าทันกับสิ่งที่เราจะทำ เข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่เราจะไปได้เจอได้ครับ นั่นแหละครับ จะพาคุณผ่านรอดได้นะครับ หกดาบหมายถึงความเรื่อยๆไปเปื่อยๆเฉยๆจะแจกความรักยังไม่ได้โดดเด่นนี่อกหักเลยอ่ะโดนเละเทะเลยอ่ะ ร้องไห้น้ำตาเผาเต่าเลยเพราะน้ำตาเป็นสายเลือดเลยถ้าความรักก็ขึ้นมาตัวเนี้ยทั้งๆที่ไพ่ครอบครัวขึ้นดีนะแต่แฮงอ่ะ ข้อดีของแฮงคือ เป็นคนเก็บขยะเป็นสัปเหร่อเป็น สายลับคนเป็น ดูดซ่วมคนอะไรที่มันอาชีพที่มันย่ำแย่เออนั่นแหละมันดีด้านนั้นนะ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่วัดใจเราเราหนีไม่พ้นเรื่องความสุขความทุกข์เราหนีไม่พ้นครับ เรื่องเรื่องตกผมไม่เชื่อว่ามีจริงนะครับผมเชื่อความซวยผมก็ไม่เชื่อมีจริงเรียกว่าความห่วย <laughs> ความห่วยผมเชื่อมีจริงกับชีวิตเมื่อเมื่อความห่วยมันมาหาเราเจออ้ามึงสวัสดีครับน้องเห่ยมาเยี่ยมมาครับ กูไม่ว่างมึงไม่ต้องมาหากูมึงไปไหนก็ไปกูไม่ได้อยากเจอมึงเออบอกมันไปนะครับ อ่ะเรื่องความรักก็ไม่โดดเด่นนะครับมียิ่งมีไพ่พระไพ่สเตนไพ่นี่คือมุ่งมั่นการงานคือมุ่งไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับเรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องความรักยังไม่ค่อยอยู่ในหัวยิ่งเป็นไพ่พระเนี่ย ยิ่งไม่ค่อยความรักมันจะจืดชืดมากเหมือนแบบเฉยๆไม่มีอะไรโลดโผนให้ตื่นเต้นนั่นก็คือไพ่พระนะครับ <coughs> ต่อมาเรื่องของสุขภาพไพ่แฮงแมนโรคอย่างที่ผมบอกประจำแล้วก็เป็นกันเยอะเป็นกัน ผมก็ไม่อยากให้เป็นนะแต่ว่ามันหลีกหลีไม่ได้เราโกหกความจริงไม่ได้ครับมันคือโรค มะเร็งมดลูกมะเร็งช่องท้องรังไข่มันคือ ด้านเพศของทั้งผู้หญิงผู้ชายครับแต่ส่วนมากผู้หญิงอะจะ เป็น ถ้าจะตรวจ เพื่อหาเชื้อมันนะผมแนะนำว่าอย่างน้อยก็สองถึงสามโรงพยาบาลนะ เพราะนี่มันเป็นโรคเวรโรคกรรมบางทีมันเหมือนเรารู้เท่าทันมันก็หลบมีไพ่พระขึ้นมาสองกรณีคือมาเตือนอะไรบางอย่างมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างว่าเราจะเจอเรื่องดีหรือไม่ดี ก็ดูไพ่พายนี่ไพ่ดีดีไม่ดีอ่ะการเงินการงานดีอ่ะอ่ะแต่สิ่งที่ไม่ดีอาจจะมันต้องสักเรื่องอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพนะเป็นเรื่องความรัก ไม้เท้าก็ไม้เท้าอ่ะทำท่าเหมือนจะออกอ่ะเบื่อแต่คงยังไม่ออกหรอก <laughs> ถ้าออกมันคงสิบไม้เท้าไปแล้วล่ะ ชนะเลิศไปเลยอืมนะครับเรื่องสุขภาพก็นั่นแหละท้องท้องมดลูกภายในสตรีอันนี้ก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจภูมิพงภูมิแพ้อะไรนอกนั้นก็มีแหละเจอแห้งตัวเดียวก็พอแล้วจะให้เป็นอะไรนักหนา พอแล้วครับหมออย่าเป็นอะไรเยอะครับหมอหนูไม่ไหวครับหมอเออไม่เป็นไร ก็อย่าไปเป็นมันนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญใส่บาตร ช่วยได้นะครับช่วยได้นะครับจะน้อยจะมากก็ช่วยได้ สุขทางใจมันจะสร้างให้ ทางกายมันดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสุขกาย ก็ควรจะสุขใจ เอาสุขใจเป็นที่ตั้งแล้วสุขกายจะตามมาอ่ะนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ปัญหาต่างๆมันจะผ่านพ้นไปได้ อาจจะช้าแต่มันก็จะผ่านพ้นไปนะครับ สิ่งที่คุณ บางครั้งมันไม่ใช่เรื่องคุณนะครับ บางครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยอ่ะมันจะ ปัญหานี้มันจะเหนี่ยวคุณเข้าไปเกี่ยวคุณก็พยายามตีออกจากปัญหาไม่ได้หนีปัญหา แต่ว่าหลบเลี่ยง เพราะมันไม่คุ้มนะครับ มันไม่คุ้มที่จะเจอ มันไม่คุ้มที่จะวัดที่จะเสี่ยงนะครับ ระวังการเข้าใจผิดพูดอะไรดีๆ เหมือนแบบก็พูดแซวเล่นอะไรเคยแซวเคยคุยกันได้อยู่ๆอ่ะ ไม่รู้ พี่เขาไปโดนอะไรมาเขาไป อะไรเขาก็งอนซะงั้นเขาก็บ่นเขาก็ เออนั่นแหละครับ แล้วแฮงแมนเนี่ยปากศักดิ์สิทธิ์นะครับ อย่าได้โกรธโกรธแค้นเคืองใครก็อย่าได้สาปได้แช่งเขา นะครับ เพราะมันจะเป็นกรรมที่ติดเรามากกว่าเขาถึงสองสามเท่านะครับอ่าเตือนไว้ พระพระในบ้านดูแลให้ดีก่อน อันดับแรกนะครับ อ่าถ้าเป็นผมว่าผมถ้าใครมานั่งดูต่อหน้าผมบอกคุณ ไปทำพิธีขอที่กรรมล้างเท้าพ่อแม่เลย เพื่อให้ พรของแม่ลด ลดความแรงของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นให้มันน้อยลงครับ จากพรของพ่อแม่นะครับ ของเท้าขออธิกรรมขอให้แม่พ่อแม่อวยพรให้ชีวิตใหม่เจอเรื่องใหม่ๆเจอเรื่องดีๆ บางทีแค่เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนความคิดบางทีบางคนนะไม่ได้หลอกขายยานะแต่ว่า <coughs> เปลี่ยนแค่เบอร์โทรศัพท์ชีวิตมันก็เปลี่ยนได้นะบางทีอะ ซึ่งมันเกี่ยวกับศาสตร์ที่ผมเนี่ยเพราะว่าผมดูแทบทุกศาสตร์มันเกี่ยวเนื่องกันหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะครับ จะฟังจบไม่จบก็ถือว่าได้เข้ามาฟังนะครับ ฟังมากก็ได้อะไรมากแต่น้อยก็ได้อะไรน้อย แต่ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันอยู่นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะชอบไม่ชอบผมก็ชอบทุกท่านแหละครับ ผมไม่รู้จะเกลียดไปทำไมครับ <laughs> อ่ะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ช่องมันเติบโต เราจะมาสร้างสังคม ร่วมกันก็คือช่องนี้นะครับหรือว่าเป็นช่องของท่านนะครับตำหนิติชมอะไรกันมาได้นะครับ สงสัยข้องใจอะไรก็ได้โปรดนะครับ แสดงความคิดเห็นกันมานะครับ รับรองว่าไม่กัด ยืนยันครับ ไม่ต้องเบื่อเบื่ออยากอยากมีอะไรที่เห็นทางไหนแม่งชัดอ่ะก็วัดไปเลยทางนั้น ให้มันจบจบอ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ